แม่พวกคุณที่เปิดมาดูคลิปนี้โชคดีมากๆครับ เพราะตอนนี้ตึกเรืออาร์ตกำลังจะเปิดแล้ว ตอนนี้เหลือต้องจัดเก็บ detail อีกเล็กน้อยแต่น่าจะทันวันเปิดนะครับอ่ะบอกบุญเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับวันที่ 2 ตุลาคมที่จะถึงนี้ พวกเรามีเปิดเวิร์กช็อปสอน drawing ฟรีนะครับไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยเพราะพวกเรามีเซตอุปกรณ์ที่จำเป็นเตรียมไว้ให้หมดแล้วลองมาเรียนกันดูนะครับฝีมือไม่ต้องพูดถึงเฉียบอยู่แล้วแต่ชอบสไตล์การสอนของพวกผมหรือเปล่าก็ลองมา test กันดูได้จ้า สำรองที่นั่งได้ทาง Line @le.art_studio หรือสแกน QR code ตรงนี้ได้เลย แจ้งชื่อจริงนามสกุลแล้วก็ชื่อเล่น พวกเราจะได้จดไว้นะครับว่ามาเรียนช่วงไหนเช้าหรือว่าบ่าย เพราะเราเปิด 2 รอบนะครับ รอบเช้า 9 ถึงเที่ยง ส่วนตอนบ่ายก็ตั้งแต่บ่ายโมงถึง 4 โมงเย็น รีบๆมาลงชื่อกันนะครับ เพราะพวกเราเปิดจำนวนจำกัด รับแค่รอบละ 16 คนเท่านั้นเอง ตึกเลออาร์ตสตูดิโอจะเปิดเป็นทางการวันที่ 8 ตุลาคม 2022 นี้แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นเปิดตึกใหม่ลงสมัคร 1 คอร์ส เรียน 8 ครั้งหรือว่า 4 อาทิตย์ ราคาปกติอยู่ที่ 3,600 บาท แต่ลดไปเหลือแค่ 3,200 บาทต่อคอร์สเท่านั้น และพิเศษยิ่งกว่าถ้าน้องๆลงสมัครทีเดียว 2 คอร์สเนี่ย จากราคาปกติที่ 7,200 บาทเราไม่ขายครับ เพราะเราลดเหลือแค่ 5,900 บาทเท่านั้นเองโหลดเหมือนจะปิดตึกสิ้นปีขนาดนี้ไม่ลงเรียนไม่ได้แล้วปะครับ และวิชาภาคที่เราเปิดสอนตอนนี้ก็มีออกแบบภายในออกแบบผลิตภัณฑ์อันนี้สอนวันเสาร์นะครับ ส่วนวันอาทิตย์เป็นสถาปัตย์หลักแล้วก็นิเทศศิลป์และ drawing หรือว่าวาดเส้นพื้นฐานพวกเราเปิดสอนทั้ง 2 วันเลยเพราะเป็นวิชาที่สำคัญนะครับ ใครยังงงๆหรือมีคำถามเพิ่มเติมสามารถโทรมาคุยกับพวกเราได้นะครับ ตามเบอร์ที่ทิ้งไว้นี่เลย หรือสามารถ add ไลน์มาคุยกับพวกเราก่อนได้เลยนะครับ ตึกของเราตั้งอยู่ที่ซอย3เสน9หรือคือซอยวัดราชาธิวาสอยู่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาพอดี ใครมาไม่ถูกก็เปิด Google Map ดูกันได้นะครับ จะมาทาง MRT ก็ดี BTS ก็ได้หรือว่าทางเรือก็สะดวก เฮ้ย หรือใครมีลัมโบกินี่ก็มีที่จอดรถเหลือเฟือนะครับ จอดในวัดราชาธิวาสได้เลย ก็ขอฝากตึกติวของพวกเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ติดตามเนื้อหาในคลิปได้แล้วจ้า
วาดภาพ perspective เป็นแล้วจะวาดแต่กล่องไปทั้งชีวิตเลยไงวะ มันก็ต้องรู้จักเอาไปต่อยอดด้วย คลิปนี้มาซอย detail กล่องกัน ดูว่าจะเอาไปใช้ทำอะไร ถ้าพร้อมแล้วตามดูกันเลย สวัสดีครับ และนี่คือ Art Trick จาก Channel Leboy อีกแล้ว รัวกันไปเรื่องภาพ Perspective ยาวๆนะครับ และถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Channel ของพวกเราทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาด้วยนะ ใครเป็นคนบอกว่าดีก็ผมนี่ละเอาละจาก Art Trick EP ที่แล้วนะครับ เราได้เรียนรู้เรื่องการวาดภาพ Perspective แบบ 1 จุด VP กันไปแล้ว ตอนนี้ท่านผู้ชมก็คงจะสามารถวาดกล่องโง่ๆแบบภาพ Perspective ได้แล้ว แต่เวลาเราจะวาดพวกเฟอร์นิเจอร์พวก Product อะไรอย่างเงี้ยแค่กล่องสี่เหลี่ยมๆอย่างเดียวมันอาจจะเป็นแค่โครงคร่าวๆมากเกินไป สมมุติว่าเราต้องการวาดเตียงสักเขาเรียกอะไรหลังหนึ่งหรือเปล่าหรือชิ้นหนึ่งอะไรก็แล้วแต่แหละมันก็จะต้องมี detail ของเตียงหัวเตียงขาเตียงเบาะเบอร์อะไรซึ่งเราควรจะต้องสามารถจัดการซอย detail ส่วนสำคัญสำคัญจากกล่องโง่ๆเนี่ยให้มันมี detail ที่มันมากพอก่อนที่เราจะขึ้นรูปหรือว่าใส่เส้นจริงวัตถุที่เราต้องการวาดเพื่อให้วัตถุที่เราจะวาดออกมาเนี่ยผิดสเกลน้อยที่สุดแล้วก็ง่ายต่อการวาดนั่นเองนะครับอาจจะใช้วิธีการผลักพื้นผิวออกจากกล่องหรือว่าผลักพื้นผิวเข้าไปในกล่องอันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะไปดัดแปลงกันยังไงนะดังนั้น EP นี้ผมก็จะมาอธิบายวิธีจัดการซอย detail จากกล่องโง่ๆเนี่ยให้มันมี detail ที่เพิ่มมากขึ้นแล้วกันเพื่อให้เราสามารถจัดการกับโครงสร้างภาพ perspective 3มิติได้ดีมากยิ่งขึ้นอ้าวเป็นยังไงตามมาดูกันที่กระดาษเซ่อันนี้ผมก็ได้สร้างกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นมาแล้วจะได้มองเห็นเป็นภาพ3มิติได้ง่ายขึ้นใครยังสร้างไม่เป็นให้กลับไปดู EP ที่แล้วบอกวิธีการสร้างไว้อยู่อย่างนี้ก็เป็นกล่องปกติที่เราน่าจะวาดกันเป็นแล้วแต่ถ้าเราจะเจาะรูอันนี้ก็ง่ายๆผมสร้างขึ้นมาให้ดูสักเล็กน้อยเป็นกล่องที่เจาะรูเข้าไปมันก็จะมีมิติภายในรูเนี้ยเพิ่มมากขึ้นสิ่งที่คนยังไม่เข้าใจภาพ3มิติได้ดีพอเวลาเอาไปวาดมันก็จะมั่วๆแบบนี้อ่ะแสดงตัวอย่างนะอย่างนี้แสดงว่ายังสังเกตภาพ3มิติได้ไม่ชำนาญถ้าเกิดกรณีซอย detail ในกล่องลักษณะนี้ขึ้นมาผมให้สังเกตอยู่2อย่างหลักๆก็คือ 1. มิติที่เกิดขึ้นบนกล่องจะเกิดเฉพาะแค่ในรูที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่เท่านั้นก็คือช่องสี่เหลี่ยมนี้มันจะเกิดขึ้นภายในช่องสี่เหลี่ยมนี้เท่านั้นเพราะมิติอื่นๆของมันเนี่ยจะโดนพื้นผิวด้านหน้าทั้งหมดเนี่ยบังอยู่มันมองไม่เห็นมันเลยจะเห็นความลึกแค่ในรูนี้และอย่างที่2ก็คือมิติเนี่ยถ้าเกิดจะผลักเข้าต้องลากเข้าหาจุด VP จากมุมนะไม่ใช่ลากออกหลายๆคนดูแล้วก็เอ้ามันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วดิผลักเข้ามันไม่ใช่ดึงออกซะหน่อยเส้นมันจะไปยิงออกได้ไงนั่นดิผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันแต่มันก็ยังมีคนผิดอยู่ดีอ่ะผมก็เลยเอามาบอกไว้ก่อนถ้าเกิดว่าคุณจะผลักเข้าเนี่ยจากจุดที่คุณสร้างขอบเขตให้มันเนี่ยคุณจะต้องลากเข้าหาจุด VP เนี่ยเห็นไหมลากเข้าไม่ใช่ลากออกมางี้กรณีที่ลากออกเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าผิดนะมันก็คือการผลักพื้นผิวออกมานั่นเองซึ่งมันกลับกันอ่ะก็เหมือนจะเป็นเรื่อง basic แต่คนที่เขาไม่รู้จริงๆก็คือไม่รู้จริงๆเลยส่วนนี้ก็ระวังไว้นิดนึงพอเข้าใจลักษณะการเกิดมิติและเห็นภาพจริงๆไปแล้วทีนี้มาลองวาดตามหลักการกันลงไปดูอย่างแรกก็คือการกำหนดขอบเขตของรูที่เราจะเจาะลงไปเฮ้ยรอเรือต้องเป็นรอเรือรอริงก็ต้องเป็นรอริงมุกเก่าจริงๆอ่ะอย่างนี้ผมกำหนดขอบเขตว่าสร้างรูขึ้นมาแค่ตรงนี้นะจ๊ะพอได้มาแล้วปุ๊บให้เราลากเข้าไปหาจุด VP ทุกมุมเลยก็ได้ถ้าเกิดใครยังไม่ชำนาญปึ๊บปึ๊บอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดใครชำนาญแล้วดูรู้แล้วก็จะรู้แล้วว่าอ๋อโอเคตามหลักการของมันเนี้ยมันลากแค่เส้นนี้เส้นเดียวก็พอเส้นนี้เส้นนี้มันมองไม่เห็นเพราะมันโดนพื้นผิวด้านหน้าบังอยู่ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปลากผมจะเหลือไว้แค่มุมมองที่เกิดขึ้นในรูนี้หลังจากนั้นก็มากำหนดขอบเขตความลึกของมันว่าจะให้มันลึกแค่ไหนจะเจาะทะลุไปเลยก็ได้หรือจะให้มันลึกเท่านี้ก็ได้พอได้ความลึกที่ต้องการก็ปิดพื้นผิวมาลงไปด้วยเส้นตั้งกับเส้นนอนเหมือนเดิมปึ๊บแล้วก็ค่อยตีเส้นจริงให้มันเท่านี้เองจบแล้ว อันนี้ก็คือการจัดการ detail ซอยรายละเอียดยิบย่อยภายในกล่องง่ายๆแบบภาพ Perspective 1 จุด เสร็จแล้วหรือเปล่าคลิปนี้ก็ยังอันนี้เป็นขั้น basic สุดๆ สิ่งที่มันยากขึ้นมาอีกหน่อยก็คือ ถ้าเกิดว่าเราไม่เจาะช่องลงไปในด้านหน้าเนี่ยแต่เราเกิดเจาะลงไปทางด้านข้างแทนมั่งล่ะคนที่เข้าใจก็ไม่ยากแต่คนที่ไม่เข้าใจก็โอ้ยากเฮ้ๆงงชิเป่งไม่เข้าใจเลย ส่วนใหญ่ที่งงกันบ่อยๆ ก็คือเส้นที่เราใช้สร้างความลึกให้รูที่มันเกิดขึ้นอยู่ทางด้านข้างเนี่ยมันไม่ใช่เส้นที่ลากเข้าหาจุด VP แล้วอย่างด้านหน้าเนี่ยเวลาเราสร้างความลึกเรายิงเข้าหาจุด VP ใช่ไหมแต่ด้านข้างด้านบนหรือด้านอื่นๆที่มันไม่ใช่ด้านหน้าเนี่ยไม่ใช่แล้วคือพอเราจะเจาะในด้านใหม่มุมมองมันก็จะต้องเปลี่ยนก็มีวิธีสังเกตง่ายๆให้เราคิดไว้ก่อนเลยว่าสิ่งที่เราจะวาดลงไปมันคือรูปทรง3มิติดังนั้นภาพ 3มิติมันจะต้องประกอบไปด้วย3เส้นถึงจะเกิดภาพ3มิติขึ้นมาได้ก็คือ1เส้นตั้ง2เส้นนอนและ3เส้นที่ยิงเข้าหาจุด
Okay.
VP ซึ่งสี่เหลี่ยมกล่องใหญ่เนี่ยมันก็ประกอบไปด้วย3เส้นถึงสร้างเป็นภาพ perspective ขึ้นมาได้แล้วพอเราจะมาซอยเป็นรูย่อยส่วนประกอบของรูด้านหน้ามันก็ประกอบไปด้วย3เส้นหลักเหมือนกันนั่นก็คือเส้นนอนตั้งแล้วก็เส้นที่ยิงเข้าหาจุด VP ซึ่งเราใช้เป็นเส้นบอกความลึกของรูนี้แต่พอเราจะสร้างรูด้านข้างเนี่ยวิธีการมันเหมือนกับรูด้านหน้าเลยก็คือเราควรจะต้องสร้างขอบเขตของรูรูนั้นขึ้นมาก่อนเพียงแต่ว่าเส้นที่เราใช้สร้างขอบเขตมันเนี่ยมันไม่เหมือนกับรูด้านหน้าและต่างกันยังไงอย่างรูด้านข้างเราใช้เส้นตั้งไปแล้ว1อีกเส้นหนึ่งที่ใช้สร้างขอบเขตนั่นก็คือเส้นความลึกนะจ๊ะไม่ใช่เส้นนอนแล้วนะจ๊ะนี่ แล้วก็ปิดด้วยเส้นตั้งมันถึงจะเป็นขอบเขตของรูด้านข้างไอคนที่งงเนี่ยที่มันงงก็คือว่ายังไปยึดว่าเฮ้ยพอสร้างด้านข้างมันก็จะต้องใช้เส้นตั้งกับเส้นนอนอยู่ดีอย่างนี้ซึ่งผิดมันเปลี่ยนแล้วมุมมองมันเปลี่ยนแล้วให้รู้ไว้ว่าฉันน่ะไม่เคยรักใครเท่าเธอเก็บเอาไปนอนเผลอเพราะคิดถึงเธอคนเดียวรู้ไหมอ่ะในเมื่อขอบเขตของรูด้านนี้มันเกิดขึ้นจากเส้นตั้งและเส้นที่ยิงเข้าหาจุด VP ดังนั้นเส้นที่มันใช้สร้างความลึกของด้านนี้นั่นก็คือเส้นอะไรที่มันยังขาดอยู่ตอบพร้อมกันน้องๆเส้นแนวนอนดีมากครับน้องๆทุกคนมันคือเส้นแนวนอนนั่นเองที่มันยังขาดอยู่มันถึงจะเกิดเป็นภาพ3มิติ perspective ได้ ตบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมากครับและเหมือนเดิมก็คือเราจะสร้างเส้นแนวนอนหรือว่าเส้นความลึกของด้านนี้ขึ้นมาแค่เฉพาะที่มันอยู่ในรูเท่านั้นพอเข้าใจไหมพอความลึกมันเปลี่ยนด้านเนี่ยวิธีการสร้างรูมันก็จะเปลี่ยนแล้วหลักการมันก็เป็นอย่างนี้เก็บไปใช้กันคิดว่าไม่น่าจะงงแล้วนะอธิบายโคตรละเอียดเลยแต่ถ้าเกิดใครยังงงอยู่ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับว่างงตรงส่วนไหนเช่นเดียวกันไม่ว่ามันจะเกิดทางด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาแต่มันเป็นด้านข้างเหมือนกันเนี่ยก็ใช้เส้นตั้งอ่ะลองสร้างที่ข้างบนบ้างใช้เส้นตั้งแล้วก็เส้นที่ยิงเข้าหาจุด
Okay.
VP เนี่ยบอกขอบเขตไปแล้วดังนั้นเส้นที่มันจะใช้สร้างความลึกก็คือเส้นแนวนอนจึงต้องประกอบไปด้วย3เส้นอันนี้ลองปิดให้มันลึกเท่านี้ปึ๊บปึ๊บได้มาแล้วชิงวิธีการเจาะรูง่ายๆเท่านี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่ารูมันเกิดขึ้นทางด้านบนหรือว่าด้านล่างของกล่องล่ะใช้อะไรไปแล้วมั่งใช้เส้นนอนไปแล้วใช้เส้นที่ยิงเข้าหาจุด VP ไปแล้วนี่ชึบในการสร้างขอบเขตดังนั้นเส้นที่มันจะมาสร้างความลึกให้กับช่องในด้านบนหรือว่าด้านล่างก็คือเส้นแนวตั้งครับ เก่งมากครับนี่เป็นหลักการง่ายๆด้านบนก็เหมือนกันอ่ะลองอันนี้มั่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้ขอบเขตมาแล้วใช้เส้นนอนกับเส้นยิงเข้าหาจุด VP ขาดเส้นตั้งประมาณนี้นะครับสำหรับการเจาะกล่องในกล่องอีกทีหนึ่งมันก็คือการซอย detail นั่นแหละทีนี้พอลองดันกล่องไปแล้วก็ลองมาผลักพื้นผิวออกจากกล่องดูบ้างกลับกันมันก็เหมือนการที่เอากล่องเล็กมาซ้อนกล่องใหญ่อีกทีนึงอ่ะด้านหน้ากล่องใหญ่ก็ไม่น่ายากอะไรอ่ะสมมุติว่าจะสร้างจากด้านหน้าก่อนเลยวิธีการก็เหมือนกันกับการเจาะช่องก็คือสร้างขอบเขตให้รู้ก่อนว่าไอช่องที่มันจะผลักออกมาเนี่ยจะผลักตรงตำแหน่งไหนหนอจะผลักจากตรงตำแหน่งนี้แต่ให้เราทำเป็นเส้นล่างไว้ก่อนพอเราได้ขอบเขตออกมาอย่างนี้ปุ๊บเราก็ยิงออกมาจากจุด VP ไม่ใช่ยิงเข้านะอันนี้ยิงออกแล้วเพราะว่าเราต้องการจะผลักมันออกมาใครยังเผลอไปยิงเข้าอยู่อันนั้นคือการเจาะกล่องยิงออกมาสี่มุมเลยก็ได้ ยิงออกมาเท่าที่จำเป็นจะใช้พอได้อย่างนี้ออกมาปุ๊บก็มากำหนดความลึกว่าที่เราผลักออกมาเนี่ยมันผลักออกมาระยะแค่ไหนสมมุติว่าให้แค่นี้แล้วกันก็ปิดไปปิดพื้นผิวสี่เหลี่ยมโดยใช้เส้นตั้งกับเส้นนอนอีกทีหนึ่งชึบชึบชึบพอเราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บก็มาใส่เส้นจริงเส้นที่เราจะเอาก็จะได้ออกมาแล้วแต่ถ้าเกิดใครยังงงเส้นอยู่ก็ลบเส้นที่ไม่ใช้ไปได้อันนี้ก็คือการเพิ่ม detail รายละเอียดให้กับกล่องของเราซึ่งต่อไปมันอาจจะกลายไปเป็นโครงเก้าอี้บางตัวโครงโต๊ะบางตัวโครงตึกบางอันตึกบางตึกบ้านบางหลังเราก็จะสามารถซอยรายละเอียดของกล่องโง่ๆเนี่ยได้มากขึ้นแล้วง่ายๆแค่นี้เองเดี๋ยวลองมาทำด้านข้างดูมั่งผลักกล่องออกมาขอบเขตของกล่องที่เราจะผลักเกิดขึ้นมาจากเส้นตั้งและเส้นยิงเข้าหาจุด VP ท่องไว้ในใจนะสำหรับใครที่ไม่ชินดังนั้นเส้นที่จะมาสร้างความลึกของการผลักพื้นผิววันนี้ก็คือเส้นแนวนอนนะจ๊ะเหมือนสอนเด็กประถมเลยต้องแบบขึ้นเสียงนิดนึงนั่นก็คือเส้นอะไรแต่ผมไม่ได้ว่าพวกคุณนะครับผมพูดไปงั้นแหละนั่งอัดคลิปอยู่คนเดียวผมก็พล่ามไปเรื่อยนะครับผมเหงาอ่ะแล้วก็ปิดพื้นผิวมันด้วยเส้นตั้งและเส้นที่ยิงเข้าหาอะไรจุด VP ถูกต้องเก่งมากใส่เส้นจริงไปหน่อยแล้วก็มาลบเส้นที่มันโดนกล่องเนี้ยบังไปจะได้ไม่งงประมาณนี้ทางนี้ก็มีได้เหมือนกันขึ้นมาได้มันสามารถเห็นได้เหมือนกันชึบอันนี้สร้างแบบรวดเร็วถ้าเกิดขึ้นทางด้านล่างมั่งก็สร้างขอบเขตเส้นนอนเส้นที่ยิงเข้าหาจุด VP ปึ๊บปึ๊บเส้นที่มันจะใช้สร้างความลึกก็คือเส้นตั้งเส้นตั้งกำหนดขอบเขตปึ๊บอันนี้คือทำแบบชำนาญแล้วปึ๊บสมมุติเรียนมา20 ปีแล้ว Complete Mission is complete. ได้แล้วจ้าด้านบนก็สร้างได้ชึบชึบอันนี้ผมสร้างขึ้นมาลอยๆเลยแบบชำนาญแล้วไงดูตีเป็นละก็จะสร้างง่ายๆ หรือบางคนอาจจะอยากสร้างด้วยวิธีใหม่ๆบ้างอะสร้างแผ่นพื้นผิวด้านหน้าขึ้นมาก่อน แล้วค่อยลากกลับเข้าไปหาตัวพื้นผิวของกล่องหลัก ชึบอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันประมาณนี้หรือโอ้เยอะจังใครอยากสร้างรูปทรงประหลาดเช่นสามเหลี่ยมอะก็ลองไปเล่นๆดูแล้วกันวิธีการมันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากนี้แล้วปึ๊บปึ๊บโอ้อันนี้มันมองไม่เห็นเลยนี่หว่าใช่ไหมยิงเข้าหาจุด VP ชืบชืบชืบสามเส้นนี้มันมองไม่เห็นเพราะว่ามันโดนกรอบด้านหน้าบังอยู่แต่ว่าส่วนความลึกเนี่ยมันมองเห็นคือเส้นขนานกับเส้นนี้มันจะมองเห็นเราก็กำหนดความลึกให้มันสมมุติจะลึกเท่านี้ถึงเท่านี้ก็มาตัดตรงนี้ชึบลบเส้นที่ไม่เอาอันนี้ก็จะเป็นแบบที่ยากขึ้นก็ลองไปฝึกดูแต่วิธีการมันก็จะวนๆประมาณนี้แล้วล่ะทีนี้เราก็จะสามารถซอย detail จากกล่องโง่ๆได้แล้วต่อไปถ้าเกิดเราจะเอาโครงพวกนี้ไปพัฒนาเป็นเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเป็นตึกเป็นอาคารเป็นห้องหรืออะไรก็ตามที่มันต้องใช้เป็นภาพ perspective เราก็จะรู้วิธีการซอย detail กล่องโครงเหล่านี้ได้แล้วใครอยากจะซ้อนกล่องเยอะๆๆๆก็ไปลองฝึกกันดูหลักการคร่าวๆมันมีเท่านี้นะครับยิ่งเราซอยได้มากยิ่งชำนาญไอ้วัตถุของเราเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดที่มันถูกต้องแล้วก็สวยงามขึ้นตามความสามารถของเราสิ่งที่เราได้เรียนรู้ใน EP นี้ก็จะต่อยอดไปถึง EP หน้าด้วยตอนนี้เนี่ยเราเริ่มชำนาญแล้วว่าภาพ Perspective มันจะต้องประกอบไปด้วยเส้น3ลักษณะนั่นก็คือเส้นนอนเส้นตั้งแล้วก็เส้นที่ยิงเข้าหาจุด VP แต่อันนี้ยังเป็นขั้นตอนแบบ basic สุดๆของภาพ Perspective อยู่นั่นก็คือภาพ Perspective แบบ1จุด VP แต่ถ้าเกิดในภาพ Perspective เดียวกันแต่เพิ่มเป็น2จุด VP ล่ะอะไรจะเกิดขึ้นไอ้จุด VP อีกจุดหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันจะมาคอยควบคุมอะไรรูปออกมาแล้วจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามชมต่อใน EP หน้ากับเรื่องภาพ Perspective แบบ2จุด VP นะครับยากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนยังไงนะครับถ้าเกิดคิดว่าคลิปของพวกเราเนี่ยมีประโยชน์ก็ฝากสนับสนุนพวกเราด้วยการกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์พวกเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับดีละมั้งท่านผู้ชมคิดว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาชมเชยผมด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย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 